น้อย มีคนอยู่อีก แม่ไปตลาดมาลูก ไม่มีข้าวเลย อือหือ น่าใจ เข้าไปไหนกันหมด เงียบบ้านเงียบเมือง เดี๋ยวค่อยกินลูก ไม่ได้ซื้ออะไรมาให้เลย ไม่ซื้ออะไรมาให้กินเลย ไม่ซื้อไม่มีอะไรให้กินเลย อะไรวะ ไอ้ใบไม่เคยเจอเลยเนี่ย ไอ้ใบไปไหน เอาอะ กินคำนึงก็ยังดีเนาะ อ้าว กูว่าไปไหน ไปไหน ไปไหนมา
อาบน้ำ
นึกว่าไปทำงาน จะไปอยู่แล้วเนี่ย เอาไอ้นี่ให้เที่ยวกิน อาบน้ำในห้วย เด็กๆ ไปไหนกันหมดล่ะ
ไปเล่นหาตกปลา
ตกที่ไหนกัน
นู่นแหละ ไปกับไอ้ปาล์มลูกนกนั่นแหละ
แต่ก็ไม่ได้ทำงานแล้ว ไม่มีงานทำเหรอเนี่ย
วันนี้บ่มีงาน
อ่ะ ซื้อนมมาฝาก นึกว่าไม่อยู่ จะไปอยู่เลยเนี่ย ไม่มีอะไรให้เที่ยวมัน ไอ้ใบมันหายไปไหน มาไม่เคยเจอไอ้ใบเลยเนี่ย ซื้อน้ำแข็งมาละลายเหลือก้อนนิดนึง
ฮ้อน อากาศฮ้อนแต่เช้า
ร้อนนะที่ขี่รถพักมาเรื่อยเนี่ย ตามทาง ขี่รถไปเรื่อยเฉย
ถามลูกไปบ่ได้ถอนผัก โอ้ย
ทำไมอะ ราคาไม่ดี
บ่มีผักให้ถอนแล้วอะสิ
อ้าว ราคาดีไหมล่ะ มึงไม่มีผักแล้ว
ผักมัน ไป ทุกมื้อ เพราะผักกำลังจะดี ราคากำลังดี ผักหมด
มันก็อย่างนั้นแหละ พ่อค้า ไปแต่งตัวดี ให้มันแต่งตัวดีๆ หน่อย
นี่ค่ะ อาบน้ำมา
ซื้อมาให้ลองกินดูอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เอาอีกอ่ะ กินคนเดียวไม่หมดหรอกซื้อมาตั้ง3 โลอะ
โลเท่าไหร่ไม่รู้
โล20 3 โล 50
หนานี่นะแก้วมังกร
มาจากอะไรนู่นนะ จังหวัด อะ จังหวัดอะไรวะบอกนครพนมหรือที่ไหนไม่รู้มันมา อะไรให้เคี่ยววะให้ใจแรงจังเลยวะ อะไรก็ร้อนจังเลย ไอ้ตุนไม่คอยตายแล้วเลยเนี่ย อ่ะเที่ยวอ่ะกินรองท้องไปก่อนอะไรบ้านก่อน อ่ะ เอาละ
ยางปะบ่อยู่หรอกวันนั้นน่ะ
อ่ะแล้วทำไงอ่ะ
กับยังบดอยู่เหมือนเดิม
ขี่ไปพังๆอย่างนั้นแหละแล้วมันจะไม่พังมาใหญ่หรือ
เดี๋ยว
มันปะไม่อยู่หรอข้างในมันรั่วเยอะหรือไงจุ๊บมันรั่ว
มันรั่วที่ว่าวันนั้นน่ะเห็นเป็นรอยรั่วมันรั่วมันยาวไปเลยมัน
ต้องจุ๊บมันรั่วไหมล่ะต้องจุ๊บมัน
ติดกันน่ะ ไม่ใช่ตรงจุบข้างๆมันน่ะที่ว่า
ข้างๆก็แปะยาวไปเลยสิ
แปะยาวแล้วมันก็บ่อยู่
แปะเป็นหรือเปล่าล่ะไม่ไปให้เขาปะให้
มันเป็นคล้ายๆว่ามันจะผุอ่ะมันโดนขีดสนิมเวลาเขาบดไปนานๆน่ะ
มันเสื่อมแล้ว มันต้องซื้อยางใหม่แล้ว
เปลี่ยนอย่าง
ว่า
ขี่ไปก่อนเดี๋ยว
เนาะ อืม
มีเงินเราค่อยเปลี่ยน
ขี่ไปบดมันก็ยางข้างนอกเสียหมดแล้ว ขี่ไปอย่างนั้นนะข้างนอกคราวนี้มันก็ต้องเสียหนักกว่าเก่าแล้ว
ถึงเอายาง ลอกอันเส้นเก่าใส่
นั่นแหละมันจะไม่มีเปลี่ยน
มีของอีกขั้นนู่นแหละที่เนี่ย
บดไปขนาดนั้นนะมันก็พังหมดแล้ว
อยู่บ้านก็ว่าเป็นอะไรมันร้อน
อืม มันร้อนนะสิ อากาศมันร้อนแล้ว
ร้อนแบบอบเหนียว
เข้าบ้านแล้ว
น้ำประปาก็ไหลค่ะ